ครับผมก็พวกเรามาจากละครเรื่องนักรบตาปีศาจนะครับ
อืม
ค่ะ
ในเรื่องผมก็รับบทเป็นพันตรีเอกคีองอาจ
อืม
นะครับในเรื่องก็เป็นนายทหารหนุ่มที่มากฝีมือ สังกัดของกองทัพแล้วก็ทางกองทัพเนี่ยมีทดลองอาวุธพิเศษซึ่งเรียกว่า Evil Eyes นะครับเป็นตาปีศาจ
อืม
ซึ่งเอาไว้ใช้ในกองทัพสำหรับทหารที่ สูญเสียดวงตานะครับ แต่แล้ววันหนึ่งผมก็ถูกขบวนการค้าอวัยวะมนุษย์นะครับจับตัวไปนะครับถูกควักลูกตาแล้วก็ภรรยากับลูกนี่ถูกฆ่าไปต่อหน้าต่อตาซึ่งมันก็ทำให้เกิดตัวพระเอกเนี่ยเกิดความแค้นขึ้นมานะครับแล้วก็กลับไปที่กองทัพแล้วก็ทำการเปลี่ยนดวงตาใหม่
อืม
จากนั้นก็กลับไปแก้แค้น
อืมแต่ว่าเรื่องนี้บู๊สนั่นหันจอเหมือนเดิม
ค่ะ
เรื่องนี้ก็บู๊ครับแต่ว่าจะออกแนวดราม่า
อืม
เพราะว่าพี่หลอดเขาค่อนข้างจะขยี้ความเป็นดราม่าขึ้นมาหน่อย
อืม เราเป็นบู๊ผสมดราบ้างนี้เราหนักใจอะไรมากไหม
ครับผมมีไซไฟมีแฟนตาซีนิด
เออเออจะยากไหมในการแสดงของสำหรับเรื่องนี้
ๆมันยากเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นแนวไซไฟหรือว่าแฟนตาซีครับมันจะต้องเล่นกับจินตนาการค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
นะครับเหมือนกับเรามีพลังพิเศษขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ
ของนางเอกน้องใหม่ด้วย
ค่ะของเนยก็รับบทเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงวิชุดาค่ะคือเราเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบจะอยู่หน่วยสืบสวนสอบสวนราชการลับใช่ค่ะแล้วก็เราก็ถูกขบวนการค้าอวัยวะมนุษย์เนี่ยฆ่าทั้งน้องสาวแล้วก็ฆ่าแม่แล้วก็มีความแค้นแล้วก็บวกกับว่ามาเจอกับพระเอกซึ่งแบบว่าเขาก็โดนไอ้แก๊งเนี้ย
จับไปเหมือนกัน
ฆ่าใช่จับไปเหมือนกันแล้วเราก็มาเจอกันก็เลยตกลงกันว่าจะร่วมมือกันปราบคนร้าย
คือต่างคนต่างมีภูมิความแค้นเดียวกัน
ใช่ค่ะคือต่างคนต่างมีภูมิหลังที่แบบมีความแค้นกัน เราก็เลยมาร่วมมือกันเพื่อที่จะกำจัดคนร้ายพวกนี้ไปค่ะ
การทำงานยากง่ายกันยังไงฮะเวลาการเข้าคู่กัน
ก็ช่วงแรกๆก็เกรงๆค่ะเหมือนเรามาเจอกันเรื่องแรกด้วย ใช่ก็ตอนแรกก็ยังรู้สึกเกรงๆอยู่ เรายังเป็นนักแสดงหน้าใหม่ แล้วพี่เขาก็เล่นละครมาหลายเรื่องแล้ว เราก็ยังแบบว่ากังวลว่าเฮ้ยกลัวแบบจะเล่นไม่ดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอทำงานร่วมกันบ่อยๆมันก็สนิทสนมกันมากขึ้น การทำงานก็ง่ายขึ้น
วันแรกที่เจอเป็นยังไงนะ
วันแรกที่เจอคือแบบ คือจะเข้าไปคุยยังไงดีอะคือพี่เขาจะหน้านิ่งๆอย่างเงี้ยหน้าดุๆแล้วเขาไม่ค่อยพูดไงคะเราก็แบบ เอ้ยจะคุยยังไงดีถ้าเราไปคุยแล้วพี่เขาจะคุยด้วยไหมอะไรอย่างงี้ใช
ไป่ละลายพฤติกรรมในการสานสัมพันธ์ข้างนอกอะไรอย่างงี้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยคู่เรา
อ๋อ
อ๋อคือด้วยความที่ผมเนี่ยชอบทำบุญครับแล้วก็มารู้จักกับน้องก็เพิ่งรู้ว่าน้องเนี่ยชอบทำบุญคือสายบุญเหมือนกัน
อ่า อืม
แล้วก็ได้รู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วยก็เหมือนกับคุยกันถูกคอครับ
ใช
อืม
ก็เลยชวนกันไป่ทำบุญไปบ่อย
เวลาไปก็คือพาคุณแม่ทั้งสองฝ่ายไปทำบุญด้วย
อืม
ใช่ค่ะใช
กันอะไรอย่างงี้
ครั่บก็ไปด้วยกันครับ
อันนี้คือเข้าทางแม่หรือว่ายังไงคะเพราะหลายคนมองว่าจีบน้องอยู่หรือเปล่าบิ๊กเอ็ม
เออ
ก็ยังไม่ถึงกับจีบนะครับ
เออหลายคนมองว่าเรากิ๊กกันสองคน
อืม
เออละครยังไม่ทัน
อ๋อตอนนี้
on air เลย
on
ก็
ก็กิ๊กกัน
air
เป็น
แล้ว
มีกระแสข่าว
พี่น้องกันแต่ก็สนิทกันครับ
พี่น้องกันค่ะใช่ก็อย่างที่พี่เอ็มบอกอะค่ะเราชอบอะไรคล้ายๆกันมันก็เลยแบบว่าคุยกันแล้วมันคุยรู้เรื่องคุยกันแล้วเข้าใจกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออเห็นไปทำบุญอย่างเงี้ยคือหนูเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบทำบุญใช่ก็เลยชวนกันไปซะเลยเพราะว่าคิดว่าคือเราทำงานด้วยกันการทำบุญด้วยกันมันก็เหมือนเป็นการส่งเสริมกันและกันอยู่แล้วค่ะใช่ก็เป็นเรื่องด
ยังเนยรู้สึกไหมคะว่าพี่เขาเหมือนมีท่าทีจะจีบเราหรือเปล่า
ี ก็ปกตินะอย่างเวลาแบบมากองอย่างเงี้ยพี่เขาก็เป็นคนแบบ take care คนอื่นอยู่แล้ว ซื้อขนมมาฝากก็ไม่ได้ฝากหนูคนเดียวก็ฝากทุกคนในกองเหมือนกันใช่
ไม่ ได้รู้สึกว่าเราพิเศษกว่าใคร
ก็ไม่นะคะก็ปกติ
รู้สึกไงบ้างตั้งแต่ละครยังไม่ on ก็มีกระแสแบบว่าคนจับจิ้นคนเชียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีกระแสข่าว
ก็ดีใจนะคะ ดีใจที่มีคนเชียร์คู่ของเราแล้วอีกอย่างคือละครมันยังไม่ on ก็ดีใจที่มีคนคอยติดตามอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็นะ เออดี
เป็นไงพี่เอ็มน้องเขาเป็นไงบ้างฮะ
<laughs>
อะไรนะฮะ
ในสายตาเราน้องเขาเป็นไงบ้างฮะ
ก็เป็นเด็กที่น่ารักครับ
อืม
เป็นคนที่มีวินัยในการทำงานสูงมากนะครับ
อืม อืม
ถึงเขาจะมาเล่นละครเพิ่งจะเล่นเรื่องแรกเนี่ยแต่ว่า เขาเหมือนคนที่มีประสบการณ์มาแล้วคือน้องทำการบ้านมาดีมากทำงานตรงต่อเวลานะครับถึงจะดึกดื่นแค่ไหนแต่ก็มาทำงานได้ทันเวลาทุกครั้งซึ่งผมก็ชื่นชมแล้วอีกอย่างคือการแสดงเขาก็ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเล่นฉากไหนเขาก็สามารถขยี้ได้ทุกฉากทุกบทเลย
ไม่ถึงขั้นเราต้องเป็นป๋าดัน
<laughs> อันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องแล้วแหละนะว่าอยากให้ดันหรือเปล่านะ
อ่า
อยากไหมคะ
ฮะ
ก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่รู้ว่าเป็นพี่บิ๊กเอ็มเนี่ยเราก็ดีใจ เพราะว่าเราก็มีโอกาสได้ติดตามผลงานพี่เขาได้เห็นผลงานการแสดงเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีที่ได้มาเล่นคู่กับพี่เขาพี่เขาเก่งอะไรเงี้ยก็ดูมาหลายเรื่องแล้ว คือบทแบบว่าน้ำพระเอกน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาหยดเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยอ่ะขนาดดูยังแบบโอ้โหทำได้ไงอ่ะแล้วบทบูเขาก็เท่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยแนะนำเราเพราะว่าเรายังใหม่อยู่หนูก็ไม่เคยบูมาก่อนเลยพี่เอ็มเขาก็จะมีเทคนิคมาแนะนำว่าเออลองทำอย่างนี้ดูอย่างนี้ดูมันก็ง่ายขึ้นค่ะ
อย่างมีกระแสจิ้นกันอย่างนี้ หวั่นๆไหมครับพี่เอ็มเขามีแฟนคลับเยอะ
เอออันนี้ต้องถามพี่เอ็มอ่ะ
กลัวกระแสแฟนคลับพี่เอ็มไหมฮะกระแสแฟนคลับเราว่าไง
แฟนคลับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
อือฮึ
เขา
ห่วงไหมฮะ
ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ก็ เสียงดังมากเลย นะก็เขาคือถ้าผมชอบใครเขาก็ชอบด้วย
แต่ส่วนใหญ่ที่กระแสคอมเมนต์เข้ามาในให้เราได้เห็นนี่คือเป็นที่ทางไหนคะดี
ก็ส่วนใหญ่ก็เชียร์นะครับ ก็แบบ อยากดูละครแล้วแบบ อยากให้เป็นแฟนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วน้องสเปค
อะไรนะ
น้องสเปคเราไหม
ก็น่ารักนะครับ ก็น่ารักดี
มันมีส่วนหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเราสองคนสร้างกระแสเพื่อจะช่วยโปรโมทละครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในมุมของเราเอง
อ๋อไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างกระแสหรอกเพราะว่าผมเชื่อว่าละครออกมาเนี่ยมันต้องมีกระแสออกมาที่ดีอยู่แล้วในทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะ
โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีไหมครับพี่เอ็มถามจริงๆโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีไหมฮะถามจริง
อะไรนะฮะ ถามน้องแล้วกัน
ๆ
อ้าว
อ้าวถาม
ต้องตอบก่อนสิเราเป็นผู้ชาย
น้อง
<laughs> ผมก็ ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องครับ
อ่า
ก็ ค่อยๆ ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆดีกว่า
อย่างเวลาไปเจอครอบครัวแม่น้องเขาอะไรเงี้ยมีคนน้องเขาครอบครัวเขามีฝากฝังอะไรเราไหมในฐานะเรา เป็นรุ่นพี่ในวงการ
ก็ฝากนะครับว่าแบบดูแลน้องด้วยนะแบบเวลาไปทำงานเพราะว่าบางทีเขาต้องทำงานคนเดียวพ่อกับแม่เขาก็ไม่ได้มาเฝ้าแล้วก็ขับรถคนเดียวด้วยเลิกกองดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยก็ต้องกลับบ้านก็ช่วยดูแลกันหน่อย แล้วก็มีอะไรก็แนะนำน้องบ้างอะไรเงี้ยครับ
มีพี่ฟิล์มช่วยดูแลอุ่นใจขึ้นไหมฮะ
ก็ดีค่ะก็อุ่นใจก็เหมือนเรามีพี่ชายอีกคนนึงเพราะว่าก็อย่างที่พี่เอ็มบอกพ่อกับแม่หนูอยู่ต่างจังหวัดไงคะบางทีเรามาทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเออก็จะแบบเป็นห่วงเวลาเราขับรถคนเดียวก็จะคอยถามคือมันก็เป็นความห่วงใยกันในฐานะเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยแบบพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
รถคว่ำไป
ใช่ค่ะล่าสุดคือก็ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหักก็มีแค่ข้างในคอนิดหน่อยซึ่งตอนนี้คุณหมอก็รักษาอาการก็หายดีเกือบจะ100%แล้วค่ะก็กลับมาถ่ายทำละครได้เต็มที่ไม่มีปัญหาอะไร ค่ะ
พี่เป็นห่วงน้องเขาไหมฮะ ประสบอุบัติเหตุมา
โอ้ตกใจมากคือตอนที่รู้ข่าวก็ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับน้องอะเนาะ แต่เขาก็อย่างที่บอกคือเขาก็ทำงานหนักนะครับ